คือเรียงใส่จานนี่ก็ดูหน้ดีก่อนนะดูหน้าคนเรียงก่อนนะดูหน้าคนเรียงเสร็จงานนะเอา,เอาอน,นา้มหลักนิดเดียวเอาครับคอยสังเกตนะครับว่าปลาจะทอดผ่านวันนี้ผ่านต้นมะม่วงเบานะฮะมะม่วงมะม่วงเบา กะว่าจะทํากับข้าวเดี๋ยวจะให้เชฟเชฟยอดกระทะสันนะฮะเชฟยอดกระทะสันเนะี่ยทำกับข้าวแต่ไม่รู้ว่าจะทําอะไรเดี๋ยวเก็บมะม่วงเบาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทาทากับข้าวตอนเย็นกันนะครับมาดูกันว่าเชฟยอดวันนี้เชฟยอดจะแปดแปลงมะม่วงเบานี่เป็นอะไรนะครับมะม่วงเบาหน้าโสบ้านพักสวทรยศลายเยอะแยะเลยนะเยอะมากเยอะมากใครต้องการมาเก็บก็ได้เลยเยอะนะครับ เดี๋ยวดิห,ดด bueno หาหเก็บมะม่งวงก่อนเรียบร้อยนะฮะได้มะม่วงเบงาไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตัดแปลงทำกับข้าวกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีคุณผู้ชมครับก็มาผมพาคุณผู้ชมมาที่ทัวของเชฟย,ยอดกระทะสั่งนะฮะเชฟย,ยอดกระทะสังะส่งคนื่นเขาคนนี้เขาเชฟกระทะเลยอันนี้คือเชฟย,ยอดกระทะสัง่ง ไปดูกันว่าเชฟยอดกระทะสันน่นจะมีเมนูเด็ดอะไรมาฝากเราวันวนี้ครับตองอะไรนี่ยตาอะไรนะอะนะ๋อเป็นน้ำชูรสน้ำชูรสเลยเอาน้ำชูรสเป็นเครื่องปรุงเท่าที่มีนะ,ะเครื่องปรุงคือเครื่องปรุงแบบบ้านๆเท่าที่มีไม่ต้องอะไรมากโอ้ดีคืออันนี้เป็นเป็นเป็นน้ำอะไรน้ำนัวน้ำนัวเอาน้ำนัว ดูทรงนะฮะว่าจอกมาประมาณไหนวันนี้ตับปรณ์เครื่องมือหรือครอ่าไม่ใช่ส่วนประกอบสําคัญใน,ในการทําเมนูนี้มีมะม่วงครับมะม่วง,มมวงแล้วก็ปลาปลาปล,า,ปลานิ่แดบ,บ,บ,บเดียวปลาดแดดเดียวโอเคปลาจากทะเลสาบอ่าตัวนี้สดจากต้นดูหน้าเชฟแล้วก็โหตั้งใจทํามาก อันนี้เป็นเทปแรกนะครับสำหรับการทำอาหารของเชฟยอดกระทะสั่เพราะฉะนั้นอาจจะอร่อยมากเกินไปเพราะตั้งใจด้วยการทำด้วยใจเอาสับมะม่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นการหารนนั่นอันนี้อะไรส่วนประกอบต่อไปกีฝรั่งกักกีฝรั่งดูดูสังเกตดูมือเชฟยอดก่อนว่ากระทะจะสั่งยางไงตีไปเรื่อยตักกีฝรั่ง ดูดูวิธีการดูการตั้งหน้าตั้งตาทำนี่ก็สุดยอดนะฮะเชฟย,ยอดกระทะสัน์น้ำให้ช่วยให้การทำอาหารลื่นขึ้นคล่องคล่องขึ้นเราก็จะดูนะครับว่าคลิปนี้จะได้กี่วิวครับกี่วิวนะฮะโอพริกนี่ต้องหั่นงไงครับต้องหันยงไงครับต้องหัอะไรครับพริกอะไรก็ได้ครับ Phí cái này cũng được thì Thiếu, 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 ไม่มีมีแค่นั้นแหละมีมีเท่าที่เห็นเอานปลาแดเดียวปลานิงแดดเดียวต้องใช้ไฟแรงไลมครัเนี่ยปันการไ่ปันการไฟปันกามันเท่าไหร่สองพันเดือนวิธีการทอดปลานะครับ แม่ปลาไหมแม่กระทับไหมมะม่วงสามลูกปลาปลานินกี่ตัวปลาเดี๋ยวต้องดูดูปลานินแต่เดียวกี่ตัวประมาณสิบตัวเจ็ตัวมันไม่เยอะเกินไปหรอน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดอ๋อเดี๋ยวหมดลงหกอะร้อยเดียวอ่าเหลือพันหนึ่งไม่ออกเลยร้อยเนีโอ้ไม่ม่แห้งไหม่แล้วนะ่ไม่ไม่แล้วเทปยอดไหม่ไม่เรียงเนี่ยยัียงเรีงเรียงเรียงไงอ๋อเทปยอดบอกว่ากำลังพอดี ครับดูช้อนนะครับดูช้อนนะอะไรข้ากระทะโอ้โหโอ้โหเอามันฝรั่งฝรั่งเดี๋ยวมันไหมแล้วมันเนี่ยยังเนี่ยโอยไหม้เอ้แได้อะไรกันเนี่ยอาชิงานิงสองพารีอาชิ อะไรกันเนี่ยมายุ่งกัอะไรกับเขาด้วยเนี่ยเาด้วยนมันไม่อเยคสังเกตนะครับว่าปลานี่ทอดแป๊บเดียวทอดเพ<อ>ิ่มทอดกรอบแป๊บเดียสุกด้วยแดดนะทอดกรอบทอมากไปได้มันไหม วันนี้วันนี้เชฟ<อ>ยอดเนี่ยทำตามทำตามวัตถุดิบที่มีนะไปไปเก็บมะม่วงมาแล้วก็มีปลาดิบในในตูเ้ตเย็นหนตู้เย็นนะแล้นอกจากนี้ก็มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงที่ผสมไว้ก็คือมีมะม่วงมะม่วงเบาเอ่อขัดชีฝรั่งแล้วก็พริกดิบลีดิบลีพริกไม่แช่คว่ำยังไหมพี่ๆๆๆไม่คว่ำครับไม่ควค่ำพริกอ่าพริกพไม่พริกก็ง่ายไม่พลิกอ่าไม่รับเอา แล้วอันนี้คือเอามะนาวมาทําไมเนี่ยเพิ่มความซีดหน่อยเพิ่มความซีดแล้วมะนาวนิดนึงเฉพาะมะม่วงเนี่ยมันไม่ไม่เปรี้ยวเหรออ๋อเพื่อจะให้มันเลียกน้ําให้มันเออเปรี้ยวแล้วก็ให้มันเปรี้ยวกว่านั้นดิให้มันจี๊ดกว่าโอ้ก็เป็นได้แบบส้มส้มอ่าส้มส้มเหมือนส้มส้มคือไม่ใช่คนส้มส้มถ้าคนส้มส้มเนี่ยยุ่งหน่อย คนคนส้มส้มอธิบายหน่อยคนส้มส้มเนี่ยภาษาภาษาต่างมันเป็นยังไงคนส้มส้มภาษาใต้ภาษาใต้ครับภาษาใต้คือคนส้มส้มแต่ว่าภาษาต่างมันแปลว่าอะไรส้มส้มคือไงเปรี้ยวสาวเปรี้ยวสาวห้าวอะไรเนี่ยสาวเปรี้ยวสาวห้าวครับไมว่าคนคนไม่ค่อยเต็มส้มส้มไปได้หลายแนวไปได้หลายแนวเนี่ยส้มคนละเรื่องนะคนแล่นตายฟังดิ แต่ภาษาตายก็ว่าไม่กลบไม่กลบมไม่กลบสีก็ว่าคาดเราสีหลักเกินนะเต๋อหม้อหม้อยำเอาเอาเอาออกไม่ได้แล้วเชี่ยเชี่ยเอดเชี่ยเชี่ยเชียอดเอาหม้อไม่ได้จับหม้อไม่กได้สั่งเริ่มเริ่มสั่งแล้วเริ่มสั่งแล้วโดนหม้อไม่ได้เออโดนหม้อเชี่ยยอดนี่โดนหม้อไม่ก็ได้เออ ถ้าโดนหม้อนี่สั่นเลยหางเงินนานเออหางหางเงินจากหม้อมานานอ่าต่อไปทำน้ำยำเอาเทปลาลงไปอันนี้เราไม่สับเลยเหรอเราตำยำเป็นตัวตัวเลยยำเป็นตัวเลยครับอ๋อยำเป็นตัวตัวนะ ยุงครับยุงไม่ต้องอันนั้นยุงยุงไม่ต้องยุงไม่ต้องบอกยุงอยากกินปลาได้ปะนี่ครับเออโอเคลงไปได้หม้อใหญ่คว้านไหมคว้านคว้ลงหน่อยไม่กว้านจะได้บางก้อนอ๋อไม่เป็นไรโอเค ต่างครึ่งตานอันนี้ชูกะชูกา้กะใส่ใส่ไม่ต้องไม่ต้องชูกะเล็ดใส่แบบไม่ต้องตวงเลยนะไม่ต้องครับฝีมือฝีมือไม่ต้องตวงเลยใช้จังหวะอยากอยากใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลยครับอันนี้น้ำปลาน้ำปลาครับไม่ต้องเยอะซอสปลาไม่ต้องเยอะคักขึ่งขวดก่อนเอาไปหาอะไรเข้มยอดอันนี้คือผงนัวผงนัว เอาผมนัวอันนี้นี่นี่นี่อ๋อมีกินไม่เยเชฟยอดเชฟยอดใช้วิธีโบราณใช้ผูช่วยกูอ่าอันนี้เอาผมนัวผมนัวอันนี้อันนี้ไม่ร่วงครับก็เขาเคยบอกแล้วอ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาบอกเขามันไม่เกี่ยวผมร่วงใส่มากใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยไม่ร่วงครับล่นหมดแล้วใช่ไหเริมความแซ่บเลยพริกปนอ่าพป่ปน อันนี้คือพริกป่นครับพริกป่นสําเร็จรูปพริกสดเราเป็นเราหั่นเป็นรูปโดดทุกวันนี้พริกป่นนี่เขามีสําเร็จรูปไว้ให้ละครับมองๆเยอะๆเยอะๆนี่แหละที่ต้องมีมะนาวเพราะว่ามันยังไม่มีน้ำอืมอ๋อก็เลยแต้มมันก็กรอกเท่าไหร่จริงมันเป็นน้ำยำ ใช่บางคนก็ทำน้ำจ้ำไว้ต่างหากอันนี้สูตรเชฟยอดหม้อสั่นแล้วพี่หม้อสั่นแล้วจับหม้อไม่ได้จับหม้อสั่นเลยทางเขินหม้อมานานถ้าหม้อสั่นใกล้เสร็จแล้วพี่ทางเขินหม้อมานานไปไปไปใหญนนั่นเนี่ยทางเขินหม้อมานานน้ำตาลอีกสักหน่อยนะอันนี้น้ำปลาไม่ใช่น้ำตาลเดี๋ยวน้ำตาลอีสักหน่อย พูดรักกันก่อนเออเอ,อ๋อพูดพูดในอนาคตเอาอนาคตเราพูดก่อนเอ,อ่เอาใส่น้ำตาลน้งเ,เข้าไปอีกเมนั้นหม้อไม่หวานเดี๋ยวมออามอเปรี้ยวเกินหมอเรืบบอเรอ่องหอมนะฮะเรื่องหอมส้มส้มนะโอ้โหทนอืออ,อุ้ยเอามือเลยเหร โอ้แล้วบบเชมยอดต้องใช้ต้องใช้มือเลยเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับช่มเชืมชอมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือชิมนี่เป็นนัดชิมจากฝรั่งเศสมมือชิจากคลองห้อยคงคลองไม่ใช่คลองอะไรคลองห้อยคงสั่งมาชิมเลยเพ่อเนี่ยมันนาเนี่เพิ่มความหอมอ๋อเพิ่มความหอมให้ยำด้วยเนี่ยจะสู้กับหมมถนัดเด็ก อย่าเข็มมากครอย่าเข็มมากเดี๋ยวไตวายอ่าคือก่อนที่จะไตวายตับมันจะวายก่อนไม่เป็นไรครับตับแข็งแรงตับแข็งนะตับแข็งช่วงนี้ตับแข็งแรงโอ้โอ้นี่ิดอ่าสุดยอดเอาเอาครับจัดครับจัดเรียงใส่จานคือเรียงใส่จานนี่ก็ดูหน้าคนเรียงก่อนนะดูหน้าคนเรียง แ,แน่นเอาตามลาดนิดหนึ่งโอเคพี่โอ้เอาครับเมนูนี้ชื่ออะไรครับเชฟจอดปลานินอ,อ่อเผือหนาวปลานินเผือหนาวเออปลานินเผือหนาวนะโอะ้ปลานินเผือหนาวนะคือกินแล้วคือกินแล้วเหมืนอนเลย เคลือนฟ้าเลยเออเลเคมือนฟ้าเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีเติมพริกหน่อยเติมพริกเติมต่อยนะครับอ่าโอเคเออครับนี่ก็คือปลาเนื้อเหินเท้านะเหินเท้าคือทั้งกินกินไปแล้วหาเลยนะฮะจากเชฟยอดกระทะสันวันนี้นะครับเป็นเทปแรกของยอดกระทะเทปกระทะสันนะฮะปลาเนื้อเท้าเดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะแอตโตรน่เขาบอกว่าอย่างอร่อยตัวนี้อืม แซครับนัวนัวครอเเป็นการนำวัตุดิบวัตุดิบที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติคือขม่เบากินแล้วเดียวขม่วเบาแล้วก็ปลานิ่ที่มีอยู่ในตู้เย็นพร้อมทั้งเคือุงนิดนิดหน่อยน่อยนะแต่อร่อยผมยอมรับก็เลยว่าอร่อยร่อกินเย็ด้วยเย็้วน นะเดี๋ยวเทปหน้านะครับมาชมเทปยอดกันสั่นอีกกันต่อไปนะครับอติดตามวาทีวีเรื่อยๆนะมีหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ